สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้นะคะจะมาแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตคู่ของคนที่เป็นแฟนกันโดยเฉพาะนะคะผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองสตรองเก่งไม่ง้อใครใช่ที่เราเคยอยู่คนเดียวมาได้เคยเดินคนเดียวมาตลอดทำอะไรด้วยตัวเองสบายแต่ก่อนก็ไม่เห็นต้องพูดแบบห่อลิ้นงุ้งงิ้งแบบแมวเหมียวเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีเหมือนอัมพาตจะแดกแต่พอวันนึงมีหลัวปุ๊บเอ้ากูเป็นทุกโรคเลยกูเป็นทุกโรคเลยแล้วพอมันมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายก็จะคิดว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่เป็นไรอยากให้ทุกคนนะคะลองคิดใหม่อีกทีเพราะว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะว่าบีต้องรีบทำวะไม่งั้นแม่งมีคนก๊อปแน่ๆคอนเทนต์มันช้ำปุ๊บมันคนก็รู้สึกแบบโอ๊ยเปลี่ยนไปดูอันอื่นก็ได้ เฮ้ย ฟังไหมเนี่ยเฮ้ย
อะไร
ฟังอยู่เปล่านี่จริงจังนะทำงานเหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ยต้องมานั่งคอยคิดคอยวางว่าจะต้องทำอะไรต่อทำงานคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะเว้ยอย่างเงี้ย
พูดจาดีๆดิ
นี่ก็ดีแล้วคุยดีแม่งไม่ฟังก็ถ้าเกิดมึงไม่จุดชนวนอ่ะกูก็ไม่ระเบิดหรอก
บีหัดใจเย็นๆได้ป่ะถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยเขาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันหัดมีสติซะบ้างดิ
คนไม่มีสติอะคือพี่ไว้เมื่อกี้ได้พูดยังไม่ฟังเลย
ถ้าบีนะโวยวายอะไรแบบนี้นะเราไม่ต้องคุยกันแยกกันอยู่เลย
อ๋อเป็นผู้ชายเดินหนีปัญหาใช่ปะไม่แก้ปัญหาใช่ปะโหพูดอย่างนี้ไปเลยนะไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาด้วย ไม่ง้อหรอกแค่ผู้ชายคนเดียวอะ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่
บ้านก็บ้านกู แล้วทำไมกูต้องไปด้วยวะ
เดี๋ยวค่ะ เอาเองก็ได้ทำไมไม่เดินกูง่อยไงกู
รู้ว่าจะได้นานเท่าไหร่เพราะยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
อ๋อ
อีดอกฟังจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ามึงยังไม่ตื่น
เออเนี่ยกูอยู่บนถนนกำลังไป
งั้นพวกกูไม่รอแล้วนะมึงขับรถตามมาแล้วกัน
อุ้ยเอ้ยโทษทีกูแม่งปกติอีไว้มันจะปลุกเดี๋ยววันนี้มัน มันไม่อยู่อ่ะ
ยังโทษหลัวอีกรีบๆตื่นรถตามมาเร็วๆแล้วกันลำใหญ่สุด
โอ้ยเดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว ฮัลโหลมึง มันไปทางไหนอ่ะ ไปไม่ถูกไม่เคยไป ปกติแฟนเป็นคนขับให้อ่ะ เออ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  บี
อืม
นี่บีจะกลับมาอยู่บ้านแล้วใช่ปะ
เปล่าอ่ะเขาแค่มาเอาเสื้อผ้าเพิ่ม
บีไม่ต้องมาอยู่บ้านพี่เลแล้วเกรงใจเขาแฟนเขาก็มี บีอยู่นี่แหละ แล้วเขาก็อยากอยู่กับบีด้วย
ทำไมเมื่อสามวันก่อนบีไม่พูดแบบเนี้ย
แต่ก่อนมันก็อยู่ได้อยู่คนเดียวมันก็สบายใจอะแต่ถ้ามีบีอยู่ด้วยมันก็อุ่นใจกว่าถึงจะสตรองแค่ไหนอะแต่ถ้ามีคนที่เข้าใจอยู่ข้างๆอะมันก็ฟินกว่าปะมันดีกว่าอยู่คนเดียวตั้งเยอะ
หายโมโหก็คือหายโมโหดิบีจะทำฟอร์มเยอะทำไมเสียเวลาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขซะเปล่าๆจริงไหม
นี่แหละค่ะ การกระทบกระทั่งมันก็มีกันทุกคู่นั่นแหละค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคู่เนี่ยจะมีสติได้เร็วกว่ากัน ปรับเข้าหากันทำความเข้าใจกัน แล้วก็ให้อภัยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปเลย Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้วยว่าเคยทะเลาะกันอย่างนี้หรือเปล่า กดไลค์กันด้วย บาย
Burning the bridge that keeps us.